สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ joystickthai ดอท คอม นะฮะวันนี้ผมจะพามาลองของใหม่กัน ก็เซิร์ฟเวอร์วันนี้จะอัปเดต patch เป็นวันแรกนะครับ ก็จะมีของใหม่มาก็คือกล่อง กระเป๋านะกระเป๋าสุ่มกุญแจคละปีนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ย มันราคา สามพัน cash ต่อหนึ่งชิ้นนะฮะก็คือประมาณเอ่อสามสิบ บาทต่อหนึ่งชิ้น แต่ถ้าซื้อ สิบ ชิ้นก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด บาท ถามว่ามันคุ้มราคาไหมไปดูของกันครับเอ่อของที่จะได้นะก็คือ กุญแจสีเงิน ห้า ชิ้น กุญแจสีเงิน ดับเบิลยู ซี สิบ ชิ้น กุญแจสีเงินปี สองพันเจ็ด สิบห้า ชิ้นนะครับ เอ่อ กุญแจ ศูนย์เก้า ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ศูนย์เก้า สามสิบ ชิ้น กุญแจสีเงิน สองพันหก สี่สิบ ชิ้นนะฮะ กุญแจสีเงิน ดับเบิลยู ซี ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็แจ็คพอตมันเลยก็คือเนี่ย กุญแจสีเงินปี สองพันหก หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ ก็ถามว่าราคามันแพงไหมถ้าเทียบกับกล่องสุ่มกุญแจคลาปีอันก่อนที่แบบทำเรารวยกันเยอะๆนี่ผมว่ามันก็จัดว่าแพงนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันได้แจ็คพอตมานี่โอ้โห ผมว่ารวยแน่ๆ คือแบบ สองพันหก อ่ะ สองพันหกร้อย ชิ้นเนี่ยมันแบบ ค่อนข้างโหดสัตว์เลยนะฮะ ก็เดี๋ยว คือจริงๆมันมีแอดมินเปิดแล้วนะ แอดมินกลุ่ม joystickthai นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน เนี่ยเขาเปิดเนี่ยเปิดสิบกล่อง ได้กุญแจสีเงินธรรมดาคูณห้า หมดเลย แล้วก็มีกุญแจสีเงินปี สองพันเจ็ด สิบห้า ชิ้นอันหนึ่ง คือเนี่ยผมว่าแม่ง คือถ้าเปิดมาเนี่ย มันต้องเป็นแบบ ยังไงอะ มันต้องได้แต่กุญแจสีเงินห้าชิ้นแน่ๆเลย แต่ว่าเรา คือยังไง channel เรามันต้องเล่นกับไฟไม่ต้องเล่นแบบเราอินดี้ เราต้องลองดู ว่ามันจะ work หรือเปล่า ทีนี้สิบชิ้นมันจะสองร้อยเจ็ดสิบ บาทใช่ไหมฮะ ผมจะซื้อสัก ตีมูลค่าไปพันหนึ่งแล้วกันพันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณสามชุดสามสิบชิ้นนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ซื้อไปสามชุดนะครับ ก็ราคาจะประมาณ แปดร้อยสิบ บาทนะฮะ แปดร้อยสิบ บาทจะได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปเปิดดูกันเลยแล้วกันครับ เฮ้ย เข้าตรงไหนวะ อ่า เข้าตรงนี้ครับ มันมีไอคอนใหม่เพิ่มขึ้นมานะฮะ สุ่มกุญแจเงินคละปี สามสิบ กระเป๋านะครับ สามสิบ ใบ ไปได้อะไรกันบ้างก็ไปกันเลยครับผม กุญแจเงินนะครับ กุญแจเงินนะครับ กุญแจสีเงิน ดับเบิลยู ซี ครับผม โอ้โห มาแล้วครับ สิบชิ้น กุญแจสีเงินปี สองพันเจ็ด นะฮะ สิบห้าชิ้นนะฮะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ กุญแจสีเงิน ห้าชิ้นนะฮะ กุญแจเงินมาอีกแล้วครับ ผมว่ากุญแจเงินเนี่ย แบบธรรมดาโอกาสมันน่าจะเยอะมากๆเนี่ย เพราะเนี่ยเปิดมาจะสิบอันแล้วออกมาโคตรถี่เลย อ่า กุญแจสีเงินปี สองพันเจ็ด มาถี่ๆนะครับ ผมว่าอาจจะเห็นราคานักเตะ สองพันเจ็ด ถูกลงนะฮะ เพราะว่าเนี่ยกล่องมันออกมาเยอะมาก ค่อนข้างเยอะนะ สิบห้าชิ้นนี่เยอะนะ เปิดกันตาเหลือกอะ อ่า ดับเบิลยู ซี มาแล้วครับ แจ็คพอตยังไม่ออกนะฮะ ผมว่าของค่อนข้างใช้ได้นะ ผมว่าแอดมินทศนี่จัดว่าดวงซวยมาก คือเปิดยังไงวะ เปิดได้แค่แบบกุญแจสีเงินห้าชิ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคุ้มหรือเปล่า สถิติที่ผมทำไว้ตอนตอนเปิดกล่องสุ่มกุญแจคลาสปีนี่ หนึ่งพัน น่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบห้า เอ็ม นะ อย่างแย่ๆนะครับ แย่ๆควรจะได้ ยี่สิบห้า เอ็ม อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้สักกี่ เอ็ม นะฮะ โอเคครับผมครบแล้วครับ สรุปก็แจ็คพอตไม่ออกนะฮะ เอ่อ ของที่ได้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นกุญแจสีเงินธรรมดานะฮะ รองลงมาก็จะเป็นกุญแจสีเงินปี สองพันเจ็ด สิบห้า ชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นของรองลงมานะ แล้วก็ อันดับต่อไปก็จะเป็นกุญแจสีเงิน ดับเบิลยู ซี นะครับ สิบ ชิ้น คือสามอันเนี้ยออกบ่อยแน่ๆนะครับ เราก็ลอง ไปคำนวณดูว่าเราจะคุ้มหรือเปล่าถ้าเปิดกล่องชุดนี้นะฮะ คือสามอันเนี่ยออกออกสามอันดับเนี้ยสามอันดับแรกเลย กุญแจสีเงิน ดับเบิลยู ซี เอ่อ กุญแจสีเงินปี สองพันเจ็ด สิบห้า ชิ้น แล้วก็กุญแจสีเงินธรรมดานะครับ เดี๋ยวไปเปิดต่อกันเลยแล้วกันครับผม อะไรมั่งวะเนี่ย โหเปิดตาเหลือกอะ ก็นะครับสรุปเติมไปทั้งหมดแปดร้อยสิบบาทนะฮะได้กล่องเสี่ยงโชคสีเงินนะครับเฮ้ยต้องดูเป็นกุญแจดิ แป๊บนึงนะ อ่ากุญแจนะครับกุญแจสีเงินแปดสิบเจ็ดชิ้นนะกุญแจสีทองเอ้ยสีเงินปีศูนย์เก้า ยี่สิบสองชิ้น กุญแจเงิน ดับเบิลยู ซี ห้าสิบสองชิ้นนะฮะแล้วก็กุญแจสีเงินปีสองพันเจ็ด หนึ่งร้อยสิบหกชิ้นนะครับ สำหรับแปดร้อยผมว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าผมอยากได้ตั๋วจำลองลีกไปกดเลเวลอยู่แล้วไงเพราะอันนี้ผมทำ full team อาร์เซนอลอยู่เลเวลยังไม่เต็ม อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปไล่เปิดกันเลยแล้วกันครับ อ่าตอนนี้ผมก็เปิดครบแล้วนะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากเลยแบบประมาณสักสามร้อย สี่ร้อยกล่องได้ก็ ผมก็เลยตัดตัดวิดีโอเลยนะฮะก็มาดูสักผลสรุปกันก็คือจะได้การ์ด สองหมื่นแปดสิบเจ็ด ใบนะฮะ สองแสนแปด ใบนะครับแล้วก็ สี่หมื่น อีกยี่สิบเอ็ด ใบนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันจะมูลค่าประมาณ สี่จุดหนึ่งแปด เอ็ม เท่านั้นนะฮะเฉพาะการ์ดเงินนะครับเงินนี่ได้ สี่จุดหนึ่งแปด เอ็ม แล้วก็แพ็คนักเตะเนี่ย ได้แค่นี้เองครับ ก็คือมี ศูนย์เจ็ด สามร้อยเก้า ใบนะครับ สิบสาม สองร้อยห้า ใบ ศูนย์เก้า สองร้อยหนึ่ง ใบแล้วก็ ดับเบิลยู สามร้อย อีกเจ็ดใบนะฮะ ก็จัดว่า <laughs> ผมว่ามันค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวก็ไปดูตรงเปิดการ์ดนะครับว่าเจ๊งไม่เจ๊งแต่คือถ้านับเงินอย่างเดียวเนี่ยเจ๊งไปแล้วเรียบร้อยนะแปดร้อยบาท นี้ก็ไปเลยละกันนะไม่ต้องคัดเลือกอะไรละ ไปเลยครับ ไป ดีด้านะครับยังมาตามมาอยู่นะครับผม บอยนะครับ เจ้ามูตินโญ่ ลูก้าโทนี่นะครับทำไมไม่มาศูนย์หก ใครวะเนี่ยไซมอน แล้วก็เฟอร์นโดกาโก้นะครับ โอ้ แต่ละตัว เฟอร์นโดตอเรสนะครับศูนย์เจ็ด แล้วก็สตีเวนเทเลอร์นะครับผม หมดแล้วครับผมศูนย์เจ็ดต่อไปมาเปิดปีสิบสามกันเลยแล้วกันครับ ปีสิบสามนี่นักเตะส่วนมากราคาค่อนข้างถูกมากๆนะไม่รู้จะเอาใครลูคัสลัมเบิร์ตนะครับเฮ้ยลิกกี้ลัมเบิร์ต เอ่อเลออนเตาเล่นะฮะ โทนี่โครส คาเวนเดล่านะฮะ แล้วก็คริสสมอลลิงนะครับผม หมดแล้วครับต่อไป top สองร้อยครับ มาเล็กฮัมซิกครับผม ต่อไปท็อปสามร้อย ดับเบิลยู นะฮะ ก็คือเนี่ยความหวังเนี่ยอยู่ที่การชุดนี้แล้ว ถ้าไม่ได้พวกนี้เนี่ยคือแบบปิ๋วแล้วฮะ ไม่รู้เอาไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดเลยแล้วกันครับผม ไม่ต้องสลงสลับอะไรกันแล้ว สักสามใบก่อน ถ้าได้ไม่ดีค่อยสลับ ใบแรกครับ นากาโมโต้นะฮะ เดี๋ยวมันย่ามาติสนะครับ อีกใบหนึ่งแล้วกันครับผม โยชิดะ ไอ้สัตว์เอ้ย จัดว่าเจ๊งนะผมว่า ปกติท็อปสามร้อยเนี่ยมันน่าจะได้แบบตัวแบบโอเคโอเคบ้างนะ แต่อันนี้ไม่ได้หาเลย แสงยังไม่ออกสักใบนึง เอาขาดไปไหนตัวหนึ่งวะ นักเตะหายไปตัวหนึ่งนะครับ แพงๆใครวะเนี่ย อืม เอาแล้วกู เดี๋ยวเอาใครก็ได้แล้วกันเดี๋ยวผมขี้เกียจดูแล้ว อ่า เอน่านะตัวสุดท้าย โอเคไปเลยครับผม เฟไลนี่ครับผม ดอกบาร์นะฮะ อีกสองใบสุดท้าย แสงจะออกไหม โอ้ สตีเฟนเจอราร์ดนะครับผม หล่อลื่น สรุปว่าเจ๊งนะครับ คือดูจากนักเตะเนี่ย ขายได้รวมกันนี่ ราคาไม่น่าเท่าไหร่ แบบจัดว่าถูกมาก อันนี้เจ็ดแสน เจ็ดแสน รวมๆน่าจะได้สักประมาณสัก สอง เอ็ม อ่ะ หากภาษีเหลือ เอ็ม เดียว สรุปว่าเติมไปแปดร้อยได้แค่ ห้า เอ็ม นะฮะ คร่าวๆนะครับผม สรุปว่าใครมีตังอยากลองของกล่องนี้ผมแนะนำว่า อย่าไปซื้อเลยครับผม เพราะว่ามัน ค่อนข้างไม่คุ้มนะครับ ผมว่ามันไม่คุ้มนะ ส่วน ส่วนถ้าเกิดใครได้แจ็คพอตนี่ก็จัดว่าคุ้มนะ แต่ถ้า ถ้าแบบ ถ้าเทียบแบบไอเทมทั่วไปผมว่ามัน มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวมีของใหม่อะไรมายังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาลองใหม่นะครับผม ก็เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ